โยกครับโยก บึ๊บโอ้โห นี่ครับ ฉ่ำๆครับผม โอ้โห ก้อนนี้ มีสิบครับ มีเก้าถึงสิบโลนะครับโอ้โห ใหญ่มากครับ หมดเลยครับก้อนเดียว โอ้โหเอาครับผมอยู่กับจอมพรานพระนครนะครับ ตีผึ้งครับวันนี้อันนี้ผ่านนัดตอกถอยขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับผม ผ่านนัดเป็นไงครับ สบายไหมสบายไหม
ต้นใหญ่ๆทางนู้นดีมันมันไม่จับ
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปโยงแล้วก็ตอกทอยลงนะครับนี่ครับรังครับโอ้โห รังเล็กๆเด็กขาตีนะครับประมาณเมตรห้าสิบได้ครับผม โอเคครับ
ปีแล้วมันปลายเลยเนาะ
ครับ
นี่ครับอื
ปีแล้วมันกว่าไป
อ พนัดโอเคครับผม เดี๋ยวผมเตรียมตัวขึ้นไปนะครับไม่รู้จะปาดได้หรือเปล่าไม่ปาดได้ก็ต้องโรยลงมานะครับ
เอาไปจำกัดเหลือเกินพันนัด
โอเคครับผมสวัสดีครับ
เอาเท้า
สวัสดีครับขึ้นมาถึงแล้วครับ เพิ่งบินถ่ายขี้พอดีนะครับเนี่ยครับ ฝนก็มาแล้วฝนตกแล้วครับ อือเอายังไงดีครับเนี่ย ต้องเร่งนะครับ นี่ครับผม เร่งพึ่งถ่ายขี้นะ ไม่รู้จะเล่นผมหรือเปล่านะครับ ไม่กวนแล้ว บินออกถ่ายขี้นะ โอเคผม ลมมาแล้วลมแรงมาก วันนี้มีแต่งานตัดๆนะครับ ตัดอีกแล้วครับ หลังครับ เอาแล้วมันเล่นผมแล้ว ดึงไว้เลยเด้อ ชิดลองเทสจ้ะดึงยัง รันแล้ว ดึงไว้ อ่าสวย แป๊บแป๊บอย่าเพิ่งลงเด้อ เชือกมันคล้องอยู่กลางไอ้มันเงื้อไม้ เต็มตัวครับ จะล่วงเหรอ เพียงปล่อยดิ พยอน หย่อนแล้วใช่ไหม หย่อนแล้วใช่ไหม ผ่านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังไม่ลงแป๊บนึง ถึงไว้งั้นแหละแป๊บแป๊บ ผ่านแล้ว ค่อยค่อย ค่อยๆปล่อยลงมา ปล่อยเชือกดิ ปล่อยเชือก ปล่อยหน่อย โอ้ยข้างล่างตึงเปี้ยเลยว่ะ นี่ปล่อยเลยได้ไหมข้างล่าง ลงมา ลงแล้วครับ
ครับ
นักก็ไงแล้วใช่ไหมนัก
นั่งแล้วพี่
ต่อยโหดมากเลยสวย ได้ยางไม่ได้ไหม สวยนะ โอ้โหปล่อยเลย นี่ครับนะจับเลยผมได้อยู่นะครับปล่อยเลย
หย่อนเลย หย่อนเลยพี่หย่อนเลย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว มุดเข้ากอผมแล้วครับ จับนะ จับนะหัวก้มมาก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง ข้างล่างจะไม่เป็นไร เอามาปล่อยไปเลย ปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยมาเลย
ไม่น่าหักแล้วพี่เนาะ
น้ำสักสิบโลได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันพันมันพันแป๊บนึง
สวยแล้วครับ
โอ้ของแท้ นี่ครับ ลงมาแล้วครับผม ยังสวยๆอยู่เลยครับนี่ครับ น้ำหวาน ก้อนเริ่มเลยครับ นี่ครับ ลงมาแล้วครับผม น้ำหวานสวยๆเลยครับนี่ครับปิดตา ยังแข็งๆอยู่นะครับ นี่ครับ อ้าย ต่อยไปเยอะครับ นี่ครับขี่คอเลยครับ นี่ครับผม สุดยอดจริงครับ แต่เปิดหน้ากากไม่ได้ครับต่อยยับเลยครับตอนนี้ ผึ้งไม่โดนควันนะตัดลงมางั้นแล้วครับ โอเคผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดครับ โอเคผมนี่ครับสวยๆลงมาเสร็จแล้วครับขาวๆติดตาเต็มหมดเลยครับ เดี๋ยวจะตัดแล้วครับโอเคพันน้ำมา ลุยครับ
เข้าหัวน้ำ เข้าหัวน้
เห็นแล้วตัวอ่อนมันติดไปก็เสีย เข้านะไม่ช่างมันนี่ดูฝั่งนี้ ตัวอ่อนเต็มเลยเห็นไหม
ำอ๋อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน ถุงถุงสวยๆมีไหม
โอ้โหอันนี้ถุงรอง
มานะ คือ คือ นี่ที่เกสรนะครับ เกสรครับ เนี่ยปาดเกสรนะเกสรเหลืองๆไม่เอานะครับนี่ครับ ครับนี่ครับ เดี๋ยวผม อยู่ตรงนี้เอาหน่อยครับ นี่ครับมา ถุงคุ้มเลยครับ ถุงคุ้มเลยครับพนัท นี่ครับ สุดยอดมหันตภัยนะครับจะพาให้พนัทหนีไปครับ หนีไปเลยพนัทล็อกไปเลยครับ นี่ครับ เอาอย่างนี้เลยครับ มาครับนะจัด
โอ้พี่หักไปแล้ว
นี่ครับ หักเลยครับโยกครับโยก บึ๊บโอ้โห นี่ครับ ฉ่ำๆครับผม โอ้โห ก้อนนี้ มีสิบครับ มีเก้าถึงสิบโลนะครับโอ้โห ใหญ่มากครับ หมดเลยครับก้อนเดียว โอ้โหสุดยอดเป็นไงครับพนัท
อร่อย
สุดยอดไม่กลัวเลยครับนี่ของแท้ครับ เดี๋ยวเลียค้อนให้ดูเลยครับพนัทบอก
ของ
ขมไหม
หวานเจี๊ยบเลยพี่
หวานเจี๊ยบเลยนะ
หวานอร่อยเลยพี่
โอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวเลาะริมค้อนเอาหมดนะ อ่าโดนแล้วครับ เปิดหน้าชนครับเป็นไงครับ
เข้าหน้าผมเลย
โดนไปทีไม่เป็นไรครับ พนัทบอกเรื่องธรรมดามากเพิ่งต่อย ทีมงานพระนครมีแต่คนบ้าและใจกล้าเท่านั้นครับผม อ้าวเรื่อง โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันหลังหน้าครับเป็นไงพานะวันนี้ สุดยอดครับโดนกันไปหลายทีครับหูอื้อกันบ้างครับผม
สุดยอดครับ
โอเคครับ